แผ่นเสียงตราธงชัยเสนอลำตัดลิเกคณะเชนเมืองทองเรื่องบ้าหวย
ดาวน้อยลอยฟ้าที่แจ่มสว่างสว่างทั่ว ดาวน้อยลอยฟ้าที่แจ่มสว่างสว่างทั่ว ดาวหายตัวฟ้า ดาวหายตัวฟ้า เหมือนคนละบ้านกันจะจำไม่รู้
เออเชนขอกล่าวคำขานปัจจุบันสมัยนี้
พอสองพันห้าร้อยปีมันชักจะมีเรื่องยุ่ง
เรื่องอะไรก็ไม่สำคัญพอพรพันดีชั่ว
ไอเรื่องหวยสามตัวละเล่นกันนัวทั่วกรุง
ไม่ว่าผู้ดีที่ข้าชาวประชาก็เหมือนกัน
วันเล่นกันได้ไปทุกวันไม่มีการสะดุ้ง
แค่เจอแม่เรียมลิเกเดินยิ้มเพลมาหลังบ้าน
ถามว่ามาทำไมกันไม่ใช่กลางวันอย่ามายุ่ง
แม่เรียมเขาตอบว่าจาวนุมหาทูลหัว
พอไอเรื่องหวยสามตัวเงินจะรั่วหมดถุง
ว่าอยากรวยหวยสักทีมีหวยดีบ้างไหม
จะเอาอะไรยอมให้จะยอมตายเหม็นคลุ้ง
ผมตอบแม่เรียมลิเกจงยิ้มแก่เถิดนะน้อง
ชวนไปบอกกันในห้องสองต่อสองข้างมุม
ผมเลยใบทรงเดชแม่เรียมเข็ดก็ไม่เอา
ให้เลขกลมๆยาวๆเลขให้ยาวไม่สูง
พอผมใบได้หนเดียวเห็นหน้าแกเขียวหลับพลอย
ผมสงสัยไม่น้อยเลยสองมือค่อยๆพยุง
แม่เรียมลิเกได้หวยเลยวิ่งกวยจนตาตั้ง
ลองเรียกก็ไม่เหลียวหลังดึงขาทางเป็นนกยูง
ดาดาดา ไอ้ลูกเต่าเราเรียกหาข้าวปลาไม่ให้กิน
บาแต่หวยใต้ดินเรื่องหากินแล้วไม่ยุ่ง
หัวต้องกินแต่ผักหญ้าจนหน้าตาร่วงโรย
มานางลิเกจับโกยขนไปโกยจนหมดถุง
ถ้าขืนเล่นการพนันอีกไม่กี่วันหมดกระเป๋า
เล่นทุกเย็นทุกเช้าลูกเต้าไม่บำรุง
เลิกเสียเถิดลิเกดีลำตัดนี้ขอวอน
ควรจะไปพักผ่อนปัดที่นอนหมอนมุ้ง
อย่าเล่นเลยหวยเชื่อพีรัตตรีนะถมไป
ว่ารัฐบาลก็จัดไว้ให้มากมายทั่วกรุง
การพนันทุกอย่างลิเกดังเขาไม่นี้
อย่าได้อุตริอย่าไปริสูงสูง
เมื่อแรกเล่นใหม่ๆเสียหายก็ไม่สำคัญ
พอนานวันนานวันและตัวสักรานก็ยังบุง
มีสินลุงรังมองหนทางก็ชักสั้น
หัวกลับจากงานมองอาการและจะยุ่ง
เห็นเมียนางคอตกกอดคบอยู่ข้างฝา
นั่งบนเป็นคนบ้าข้าวปลาก็ไม่หุง
พอเปลี่ยนลิเกตัวดังทำไมมานั่งกอดเขา
คือหวยกินสิ่งกระเป๋านะคอยาวเป็นนกกระทุง